สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาผัดดอกข่าใส่หมูนะคะ ดอกข่าค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากกระเทียมสับ ซอสหอยนางรม สัก2ช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาว 2ช้อนค่ะ ซอสฝาเขียว 2ช้อนค่ะ น้ำปลา สัก1ช้อนก่อนนะคะ ชูรสค่ะ
สักครึ่งช้อนค่ะ
รสดีค่ะ
สักครึ่งช้อนค่ะ
น้ำตาลค่ะ
สัก1ช้อนค่ะ
คนคนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะไปตั้งกระทะค่ะ
กระเทียมได้ที่แล้วเราก็จะเอาหมูลงไปผัดเลยนะคะ พอผัดหมูได้ที่แล้วเราก็เอาน้ำซอสที่เราทำไว้ลงเลยนะคะ ต่อไปเราก็เอาดอกข่าลงเลยค่ะ หมูนี่เราใช้หมู3ชั้นแล้วก็สันคอนะคะ เอาพริกขี้หนูที่เราหั่นไว้เทลงไปเลยนะคะ
หอมดอกข่าค่ะ
เราผัดมาสักพักเราก็จะได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ